เนี่ยเป็นแบบเอ่อทันสมัยนะคะเนี่ย อ่าเป็นคุณครูหุ่นยนต์ใช่ไหมคุณครูอุ้ยมีลูกศรวะวะโยโยอาจารย์อาจารย์ตาแดงขึ้นนะครับตาแดงขึ้นนะครับไปกินยานะครับโอ้ชื่อ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นลูกหนูหนู หนู <laughs> ครูครูครูไปอ่าซื้อยาหยอดตาจากเภสัชมาก่อนไหมแล้วครูก็ค่อยมาไล่จับหนูโอเคไหมคะ อ่าทำไมต้องว้า ตึงตึงโอ้โหโอ้โหมัวแต่เล่นโอ้ยเป็ดเป็ดอีหนูเป็ดเป็ดเป็ดมีอีกไหมมีอีกไหมหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยป้าป้าป้าอีก
อันปันเอง
เฮ้ยเย้าทุกคนวันนี้ที่โรงเรียนเรามีคุณครูสอนใหม่นะเนี่ยเป็นแบบเอ่อทันสมัยนะคะเนี่ย อ่าเป็นคุณครูหุ่นยนต์ใช่ไหมคุณครู
Nice.
อะไรอ่ะฉันจะไม่น่ารำคาญนางสาวอะไรอะไร อะไรอ่ะ ดูปากเขาดูปากเขา <laughs> ปากลอยขึ้นมา เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันใน map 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 อะไร <laughs> จำชื่อ map ไม่ได้อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแต่วันนี้เรามาอยู่กับคุณครูหุ่นยนต์ชุดม่วงสุดเท่ เออแต่ทำไมไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนเลยล่ะฮะ งงมากอันนี้อะไรอ่ะทุกคนเขาบอกให้เรากดเหรออ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยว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 สัญญาณไฟไหม้ทุกคนอ้าวอาจารย์อาจารย์ช็อตไปแล้ว อ้าว เอานี้ดีกว่าไปฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับผมจะตามอาจารย์มาช่วย อุ้ย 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 อุ้ยเดี๋ยวอ้าวประตูล็อกเปิดไม่ได้ทุกคน ประตูห้องอาจารย์อะ อาจารย์ไม่อยู่แล้วไปไหนแล้ว อ่ะอ่ะงงเลย มันไม่มีห้องไหนเปิดได้เลยนะคะตอนนี้ เปิดไม่ได้สักห้อง ห้องไปมั่วๆดูเผื่อจะเจออะไร น่าเราน่าจะต้องไปหากุญแจนะเราจะได้แบบว่าหนีออกจากเอ่อไปออกไปข้างนอกได้อะ อุ้ยมีลูกศร โยโย่อาจารย์อาจารย์ตาแดงขึ้นนะครับตาแดงขึ้นนะครับไปกินยานะครับโอ้โห ดูหน้าชัด ฮันแน่เฮ้ยเอ้ยเข้าไม่ได้เข้าโทษโอ้ หัวใจวายหมดอืมสวัสดีเพื่อน สวัสดีเธอก็เป็นนักเรียนที่นี่งั้นเหรอ โอเคงั้นเราไปด้วยกันเนาะ ไปไปไปชึบวะ โอ้ยหนัว เดี๋ยวก่อน obby ง่ายๆแต่ฉันจะตกอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ อ้าวเพื่อนไม่รอแล้วเพื่อนเราไปแล้ว เพื่อนเราไม่รอเราแล้ว เอื้อเธอมันยาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงเหมือนว่าอาจารย์ของเรานะคะจะกลายเป็นเป็น อาจารย์ตาแดงไปแล้วเรียบร้อย
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
อือหืออะไรอีกเนี่ยโอ้โห อ้าวเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เองเหรอโอ้ก็ไม่บอกอ่ะเอ้ยอ้าวทำไมมันพังลงมาได้ล่ะเนี่ย มันพังอ่ะทุกคนเราต้องแบบรีบกระโดดชึบชึบ เขารอเราแล้วเนี่ยเขาเก่งนะ <laughs> เขาเล่นเก่งเนาะ อ่ะชึบหนึ่ง สองหนึ่งสองไปครับหนึ่งเออ เข้าไปไหนแล้วล่ะอ่ะเราอย่าสนใจนะคะเราตอนนี้เราจะรีบปีนขึ้นไป อ่ะชึบอันนี้อะไรอ่ะ พัดลมทำอะไรฉันไม่ได้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเราเราต้องดูจังหวะดีๆนะฮะเหมือนว่าพัดลมนี้จะทำให้เรากลายเป็นบัตรทะยักได้เลยนะเนี่ย เออหมุนเร็วหมุนเร็วแต่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ท่อระบายอากาศตรงนี้มันมีเยอะจริงๆโว้ว ขาหักนะหนู แล้วนี่อะไรอ่ะสนามบาสเหรอทุกคนเหมือนว่ามันจะเป็นยิมนะแล้วตรงนั้นมีประตูด้วยทุกคน ชื่อ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นลูกหนูหนู หนู <laughs> ครูครูครูไปอ่าซื้อยาหยอดตาจากเภสัชมาก่อนไหมแล้วครูก็ค่อยมาไล่จับหนูโอเคไหมคะ อ่าทำไมต้องว้า ใจเย็นใจเย็นอ่าใหม่เอาใหม่ อาใจตัวเองไปดีกว่า ครูจับเราไม่ได้หรอกเพราะเราขาสั้นเอ๊ะเกี่ยวไหมเนี่ย โอ้ยเธอมันไปทางนู้นโอ้ my god โอ้ my god เมื่อกี้เหมือนว่าจะเห็นลูกศรอยู่นะ ลูกศรอันแดงๆอ่ะ เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัย อ่ะ เราต้องเอ่อจุกจุกจุกก่อน จุกสิครับผมหนีมาเยอะแล้วครับอาจารย์ไม่ใช่อาจารย์คนเดียวที่ผมหนี <laughs> หนีมาเยอะแล้วแต่ละคลิปโอ้นั่นไงทุกคนลูกศรลูกศร ตามลูกศรไหมห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำเหรอ ในนี้มีอะไรในนี้มีอะไรในนี้มีอะไรว้าวท่อระบายน้ำอาจารย์ตามมาไหมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมาจากไหน ในเมื่อข้างบนมันตัน งงนะ โอ้โหในท่อนี้เหม็นมากทุกคนดู เอ้ยอะไรอ่ะลูกโป่งอ่ะ จากไหนเย่ลูกโป่งเฮ้ยลูกโป่งอย่างนี้น่ากลัวนะเป็นไอ้นี่เหรอชื่ออะไรนะอะไรไว้ไว้ ไว้เพนนี่ไว้ไหนลงไปดิ ลงไปได้ปะ ลงไปจ้อง ไม่มีอะไรเลยนึกว่ามันจะมีแบบว่า jump scare แบบหลอกๆอะไรมาเนี้ยโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะมีท่อไอเสียที่ปล่อยมลพิษแสน แย่ออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง ให้ดีไม่งั้นตัวเราจะแตกสลายหายไปกับตา ชึบชึบชึบอ่าง่ายครับง่าย เดี๋ยวเขาลาดเขาทาน้ำมันกันสนิมมั่งป่ะเนี่ยแต่ละที่โอ้ สนิมเครอะเลยอะแบบเครอะ ชึบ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 อ่ะเล่นบ่อยจนเซียนอ่ะได้แล้วค่ะไปดีกว่าปีนบันไดหนี อูบันไดยาวมาก ระวังเป็ด อะไรอ่ะเขาเขียนเตือนไว้ว่าระวังเป็ด เป็ดไหน เป็ด เป็ดอะไร ฮะไม่เห็นมีอะไรเลย เออไหนลงไปเป็ดไหนเป็ดไม่เห็นสักตัวหนึ่ง โหยข้าง ข้างในนี้เน่ามากเลยอ่ะทุกคน เน่าจัดไหนเป็ด เป็ด เป็ดอ่ะไหนเป็ดโว้ ตุมตวมเตรียมเตรียมออกอุ้ยมันเอ้ามันขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอลงไปนะ มันก็ลงได้โอ้โห อะไรนะกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง <laughs> ตากระจองเหลว เดี๋ยวเราเป็ดเล่นเป็ดเอ๊ะเป็ดเป็ดเป็ด แต่เป็ดไปอาบน้ำ แล้วทางออกมันอยู่ทางไหนเป็ดไล่เราไม่หยุดเลยใครก็ได้ ช่วยคอยเนี่ย ช่วยด้วย ทางออกอยู่ไหน ผู้ใดก็ได้บอกคอยทีโอ้ยกลับมาที่เดิม เราจะไปทางนู้นดูนะคะทุกคนเผื่อมันจะมีอะไร มีอะไร มีอะไรไหม เธอไม่มีทางออกให้ฉันหน่อยเหรอ ฮะโอ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนเป็ดเป็ด เป็ด เอ้ยเป็ดว้า ตกใจหมดเลย เป็ดขึ้นเข้าท่อไม่ได้โอเคระวังเป็ดคล้องแถ่ครับน้อง อ่ะไปเลยครับรออะไรเป็ดจะมาทางไหนเป็ดมาทางไหนไม่รู้ที่รู้ๆคือเราโอ้ตาแดงก่ำมาเลยตาแดงก่ำมาเลย ต้องมีทางออกตรงนี้แหละต้องมีต้องมี มีอยู่ จริงๆชิบชิบชิบเออเป็ดตามมาไหมเป็ดเป็ดไปไหนแล้ว อ้าวเป็ดหาย โอ้บ๊ายบายเจ้าเป็ดกับกาบ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะเราเมื่อไหร่เราจะหลุดออกจากท่อระบายน้ำ อันนี้ โอเค เหมือนน้ำจะมีมลพิษเป็นสารชนิดพิเศษนะคะที่จะทำให้เราหายตัวไปได้เลยอ่าปีนบันไดดีกว่าโอ้ไอ้เหี้ย what's up bro โอ้ get ละ get ละโอเคไอเราก็ยืนงงอยู่ไงแบบว่างงอยู่เอ๊ะอะไรอ่ะ <laughs> หนึ่ง สองไปหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองไปดีกว่าไปดีกว่าว้าว เฉียดฉิว อุ๊ยทำไมมันรู้สึกเหมือนร้านคุณลุงพิซซ่าที่เราเล่นเลยอ่ะ ไหนเปิดไปชึบนี่เปิดก็ยากอือโอ้โหเหมือนเปิดแบบไม่ให้เปิดอ่ะอ๋อไม่มีทุกคนมันเป็นด่านไอ้นี่ เลเซอร์ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันอะ เก่งที่สุดละเอ้ยห้องนั้นเหมือนมันจะมีอะไรปะ โอ้โหมืดตื่อไม่เห็นอะไรสักอย่าง ไม่เป็นไรเราไปต่อ อันนี้อะไรบันไดให้เราขึ้นไป อ๋ออ้าวทางนี้ให้เราไปเหรอ โอ้ยทุกคนเขายังปิดขังเราไว้อยู่เลยเขายังไม่ให้เราออกเลย เราจะเหี่ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปได้เราไปได้เราไปได้นะจ๊ะ อ่ะไหนดูซิว่ามีอะไรอ้าวเพื่อนเจอกันอีกแล้ว เพื่อนเรามารอเราอยู่ตรงนี้เหรอ รอไกลเกินไปปะ นึกว่าเพื่อนออกจากแมปไปแล้วเนี่ย อ่ะไปพวกเราไปด้วยกันชึบ เออใครวางกับดักไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดู เกือบไปละ อะไรอ่ะชั้นเรียนศิลปะอุ้ยมีห้องศิลปะด้วยเหรอเจ๋งอ่ะอุ้ย เปิดประตูเอ้ยทำไมประตูไม่ไม่เจตนาลงกับฉันเลย ชิบชิบ ชิบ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 อ่าเข้ามาได้แล้วทุกคนอุ้ย อุ้ยแอบหลอนเด้อนี่ อุ้ยหุ่นเขากำลังโพสท่าโว้ หัวใจวายหมดเลย โอ้ my god แล้วฉันก็ต้องมีปัญหากับประตูนี่อีกแล้ว โอ้ยเธอมีจุดเสียไว้ให้ในนั้นเถอะโอเค เราจะปีนโต๊ะ หันหลังแล้วมันจะขยับปะ มันขยับไม่หยุดเลยทุกคนเขากำลังโพสท่าชอตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ อุ้ยภาพนี้แอบหลอนเปลี่ยนภาพดีกว่าพึบอ่ะสวยขึ้น อุ้ยเพื่อนเรามารอเราอยู่ตรงนี้เหรอสวัสดีค่ะ อุ๊ยอะไรเนี่ยห้องแดงจังเลยโอ้โหเขาเปลี่ยนไฟไม่ได้หรือไงเนี่ยหลอดไฟเสียแล้วโว้ อุ้ยฝนตก ฝนตกจ้า ทำไงดีจ้าเนี่ยโอ้ ทำไมโรงเรียนนี้กับดักมันเยอะจริงๆอื้อหือ ได้ใจเลย เหมือนว่ากับดักนอกจากกับดักมันจะเยอะแล้วนะ ทุกอย่างเลย เออ อืมทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแล้วเราต้องไปทางไหนไปทางนี้อ่ะ ชิบอืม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  เราขึ้นมาแล้วเราก็ลงไปแล้วเราก็ขึ้นมาอีกแล้วก็ลงไปอีกเรานี่มัน เอ๊ะตรงนี้เหมือนจะมีประตูนะเปิดได้ไหมเปิดได้นะแต่เราเข้ายาก อุ้ยอะไรเนี่ยทุกคนมีคนเอาเอ่อ โต๊ะเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้ อุ๊ยอะไร เพื่อน เพื่ <laughs> อนเหมือนว่าเพื่อนเราจะเข้ามาไม่ได้มันทำไมมันจะเข้ามาไม่ได้ในนี้มีอะไรทุกคนโรงอาหารเฮ้ยไปเอาของกินดีกว่าครับผม อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมอ้าวประตูล็อกอ้าวไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปหาทางอื่นกันเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยป้า สุดหล่อกินอะไรดีจ๊ะเออ สุดหล่อกินอะไรดีจ๊ะ โอ้โห รู้แล้วว่าในนั้นมีอะไรอ่ะไป เหมือนว่าไอ้ตรงสีชมพูนี้มันทำให้เราช้าลงนะทุกคนเมื่อกี้เมื่อกี้เราเดินสโลว์เลยย้อนคลิปกลับไปได้ ชึบชึบอ่ะทั้งทั้งที่จริงมันก็วิ่งช้าอยู่แล้วอะเนาะเอ้ยป้าแล้วเราต้องทำยังไง เราทำอะไรป้าไม่ได้เลย เฮ้ยนี่ไงมีท่อมีท่อชึบ อ้าวป้าหายโอ้โหกำลังจะสังเกตป้า ให้เวลาก่อน ว่ายน้ำ อะไรว่ายน้ำว่ายน้ำตรงนี้ยีเหม็นเน่าสุดๆอืมเพื่อนเราว่ายจริงๆเหรอเออ ถามจริงเออ ไป let's go เจิบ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 เออ เออว่ายท่าฟรีสไตล์ อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนขึ้นไปข้างบนเหรอ นี่ไงขึ้นไปได้ แล้วเรากดกระโดดแล้วจะอุ้ยอุ้ยเอ้ยเรามาโผล่ตรงเดี๋ยวนะ ทำไมท่อน้ำทิ้งมันอยู่ มันเปิดฝาอย่างนี้แล้วมันก็อยู่กับสระน้ำด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันยังไงเนี่ย เฮ้ยไม่มีอุ้ยเราเล่นน้ำหน่อยดีกว่าแต่น้ำเหม็นเน่ามากเลยเล่นไม่ลง เอ้ยเราปีนไม่ได้ด้วยโอ้คนจะเล่น มีอะไรไหมอ่ะอันนี้คืออะไรทุกคนแป้นกระโดดอ่ะ ชึบ ชึบชึบเหม็นจะกระโดดได้เลย อ๋ออันนี้มีประตู เพื่อนมาทางนี้แล้วไปทางไหนอะทางนี้เหรอ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ทุกคนทางนู้นอ๋อไปทางนู้นอ๋อเหมือนเพื่อนจะมีปัญหากับประตูเหมือนเราเลยเออประตูแต่ละนี่โอ้โอเคเปิดได้แล้วฉันรู้แล้วว่าถ้าฉันเข้าไปประตูมันก็จะปิดดูนะ เห็นไหม เขาบอกว่าไปที่รถบัสอุ้ยเฮ้ยเราจะได้ออกจากที่นี่แล้วทุกคน เฮ้ยเราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว เอ้ยมีอันนี้ด้วยตึงตึงโอ้โหโอ้โหมัวแต่เล่นโอ้ยเป็ดเป็ดอีหนูเป็ดเป็ดเป็ดมีอีกไหมมีอีกไหมหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยป้าป้าป้าอีกโอ้ยเธอให้เวลาก่อน ให้เวลาก่อน ชับ อุ้ยเราขึ้นทัน bye bye วายวายวายโอ้โหป้าฟาดงวงฟาดงาเลยเป็ดเป็ดเป็ดกับกับ bye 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 จ้า bye bye นะจ๊ะแบบแบบแบบโอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนอยู่นอกรถอะอ้าว อ้าวหายไปแล้ว มาทุกคนเราแบบไปกันดีกว่าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนไปทำอะไรตรงนั้นนะ ฮะ เพื่อนเราไปทำอะไรตรงนั้นนะทุกคน เราหนีออกจากที่นี่ได้แล้วทุกคนเย้ โอ๊ย เดี๋ยว bye bye อุ้ยเหมือนข้างหน้ามี มีอะไรเอ่ย สนามเด็กเล่นจ้าเย้ ได้แล้วได้เวลาฮีโร่ เฮ้ยเป็ดเป็ด เงี้ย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 โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นาโรงเรียนนี้ไม่เป็นไรไปสมัครโรงเรียนอื่นดีกว่าบ๊ายบาย อุ้ยเอาเล่นไม่ได้แล้วโอ้อะไรเนาะ มีอะไรเนี่ยอันนี้อะไรทุกคน อุ้ยมีอันนี้ด้วย จึ๊บ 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 เอ้ยจึ๊บเหมือนทำให้เราเดินได้เลยนะ เฮ้ยเราลอยได้เราลอยได้อุ้ยเราลอยได้ว้าว โคตรแท้ เฮ้ยมีสีแดงด้วย สีแดงเอ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นม้าหมุนนี้ดีกว่าม้าหมุน ลิงอะลิงอะลิงอะลิงว้าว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิงอะลิงอะลิงวู้ โอ้โห กระจาย เราสามารถโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่เราเดินได้เลยเนี่ยอุ้ยเท่เท่จัด ว้าวว้าวว้าวเอ้ยสนุกแล้วสนุกแล้ว <laughs> อุ้ยคลิปนี้สั้นมากเลยอ่ะอุ้ยไม่เคยสั้นขนาดเนี้ยเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสนุกกันหรือเปล่ากับคุณครู คุณครูคุณครูคุณครูอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ครูทันสมัยกับหุ่นยนต์แสนสวยคุณครูตาแดงอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ บาย เล่นอย่างอื่นดีกว่าอืมมีสไลเดอร์สไลเดอร์เล่นสไลเดอร์โอ้เดี๋ยว วู้ฮู้บ๊ายบายว้าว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 ใจเย็นใจ